ทำไมกลุ่มว้าแดงถึงชอบปืนกล Type แปดสิบเอ็ด จากจีน โดยปืนจู่โจมแบบ Type แปดสิบเอ็ด ของจีนนะครับ เป็นการนำเอาปืน สาม รุ่นมาประกอบเข้าด้วยกันก็คือ Dragunov เอส เค เอส แล้วก็ เอ เค สี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งผลที่ได้เนี่ยก็ทำให้เกิดเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมแบบ Type แปดสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ โดย Type แปดสิบเอ็ด จะต่างจาก Type ห้าสิบหก ตรงที่ดาบปลายปืนเนี่ยจะไม่สามารถพับเก็บได้แล้วนะครับ และมีหลายเวอร์ชันนะครับ โดยถ้าเป็น Type แปดสิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นแบบพานท้ายแบบเป็นไม้ และถ้าเป็น Type แปดสิบเอ็ด เวอร์ชันหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นพานท้ายแบบพับได้ด้วยนะครับ กระสุนใช้ขนาด เจ็ดจุดหกสอง นะครับ Type แปดสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ เอาง่ายๆมันก็คือ เอ เค สี่สิบเจ็ด เวอร์ชันอัปเกรดนะครับ รูปทรงจะแตกต่างจาก เอ เค สี่สิบเจ็ด เวอร์ชันดั้งเดิมอย่างเห็นได้ชัด โดยจะมีราคาที่แพงหน่อยนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ สี่หมื่น กว่าบาท จุดเด่นก็คือผลิตได้ง่ายราคาถูกและสามารถดัดแปลงได้หลากหลาย และยังติดกล้องเล็งเสริมได้อีกด้วย